สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจนะคะพบกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะสำหรับทิศทางการฟื้นตัวของการบริโภคภาคประชาชนยังเป็นประเด็นที่ต้องจับตากันนะคะเพราะแม้ว่าเศรษฐกิจในปีนี้จะมีทิศทางที่ดีขึ้นตามที่มีหลายหน่วยงานคาดการณ์กันเอาไว้ว่าน่าจะขยายตัวได้ที่ร้อยละสี่แต่ว่าปัญหาเรื่องของหนี้สินภาคครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูงกดดันกำลังซื้อทำให้การบริโภคภาคประชาชนยังมีสัญญาณชะลอตัวโดยดูได้จากภาพรวมการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะคะซึ่งนายทวีธีรสุนทรวงศ์รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยคาดการณ์ว่าปริมาณการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตทั้งระบบในปีนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด ถึง หนึ่งจุดสองเก้าห้า ล้านล้านบาทหรือว่าขยายตัวเพียงร้อยละสิบถึงสิบสอง ต่ำกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจเพราะหากเศรษฐกิจขยายตัวได้ร้อยละสี่การใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตควรขยายตัวได้ถึงร้อยละสิบห้าถึงสิบหกเนื่องจากปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนและความกังวลเกี่ยวกับค่าครองชีพทำให้ประชาชนระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้นแต่ว่าธนาคารกสิกรไทยยังตั้งเป้าออกบัตรเครดิตใหม่หนึ่งล้านใบและเพิ่มยอดใช้จ่ายอีกร้อยละยี่สิบเก้าหรือว่าประมาณ สามแสนหกหมื่น ล้านบาทในปีนี้นะคะสะท้อนได้ว่าแม้ว่าการบริโภคยังฟื้นตัวไม่เต็มที่แต่ว่าธุรกิจบัตรเครดิตในปีนี้จะยังคงมีการแข่งขันที่รุนแรงค่ะ ขณะที่การดูแลผู้บริโภคนะคะกรมการค้าภายในได้มอบตราสัญลักษณ์ตามโครงการพัฒนาสถานีบริการน้ำมันเต็มลิตรแก่บริษัทผู้ค้าน้ำมันเชื้อเพลิงที่ผ่านมาตรฐานกว่า สองร้อย แห่งค่ะเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ นายบุญยฤทธิ์กัลยาณมิตรอธิบดีกรมการค้าภายในมอบตราสัญลักษณ์ตามโครงการพัฒนาสถานีบริการน้ำมันเต็มลิตรแก่บริษัทผู้ค้าน้ำมันเชื้อเพลิง ห้า แห่งได้แก่บริษัทบางจากปิโตรเลียมบริษัทปตท.บริษัทไทยซีเซ็นเตอร์บริษัทซัตโก้และบริษัทปิโตรเลียมไทยคอร์ปอเรชั่นที่มีสถานีบริการน้ำมันผ่านมาตรฐานรวมกันกว่า สองร้อย แห่งโดยเป็นตราสัญลักษณ์ที่ให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคว่าจะไม่ถูกเอาเปรียบด้านปริมาณน้ำมันมีคุณภาพของน้ำมันได้มาตรฐานมีบริการดีและมีความสะอาดถูกสุขอนามัยซึ่งปีนี้มีเป้าหมายจะดำเนินการในสถานีบริการน้ำมันอีก ห้าร้อย แห่ง และจะเพิ่มขึ้นรวม หนึ่งพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยจะส่งเจ้าหน้าที่ช่างตวงวัดออกสุ่มตรวจสถานีบริการน้ำมันทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาระดับมาตรฐานของสถานีที่เข้าร่วมโครงการและป้องกันการดัดแปลงหัวจ่ายน้ำมันเอาเปรียบผู้บริโภคพร้อมเตือนผู้ค้าน้ำมันหากพบการดัดแปลงหัวจ่ายน้ำมันมีโทษตามกฎหมายค่ะปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ส่วนแนวโน้มธุรกิจประกันชีวิตนะคะ นายกสมาคมประกันชีวิตไทยก็คาดการณ์ค่ะว่าธุรกิจประกันชีวิตในปีนี้จะเติบโตได้ร้อยละ สิบสามถึงสิบสี่ เนื่องจากประชาชนสนใจสุขภาพมากขึ้น นายสาระล่ำซำนายกสมาคมประกันชีวิตไทยและกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารเมืองไทยประกันชีวิตคาดว่าธุรกิจประกันชีวิตทั้งระบบปีนี้ค่ะจะขยายตัวได้ร้อยละ สิบสามถึงสิบสี่ เนื่องจากประชาชนสนใจทำประกันชีวิตมากขึ้นจากการที่ประเทศไทยเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและคนใส่ใจสุขภาพอีกทั้งผลประโยชน์ที่ได้รับไม่ต้องเสียภาษีเหมือนดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร ล่าสุดได้เปิดตัวโครงการเมืองไทย Life Assurance Modern Hospital Award สองพันสิบห้า เพื่อคัดเลือกและมอบรางวัลให้แก่โรงพยาบาลคู่สัญญาที่ให้บริการด้านการประกันสุขภาพได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ สำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นวันนี้นะคะเคลื่อนไหวในทิศทางที่สดใสเกือบทุกตลาดค่ะโดยตลาดหุ้นไทยยังมีแรงซื้อต่อเนื่องขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาปรับเพิ่มขึ้นหลังตลาดขานรับข้อมูลจำนวนคนว่างงานรายสัปดาห์ที่ปรับตัวลดลงรวมถึงปัจจัยบวกจากรายงานประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะคะที่ยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ค่ะส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์พุ่งขึ้นไป สามร้อยยี่สิบสามจุดสามห้า จุดปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดจุดแปดเจ็ด จุด NASDAQ บวก แปดสิบห้าจุดเจ็ดสอง จุด และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดสองสี่ จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียปรับตัวเพิ่มขึ้นในภาคเช้าวันนี้ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวเพิ่มขึ้นไป แปดสิบแปดจุดสองสาม จุด ฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงเพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบหกจุดสองสอง จุด ปิดตลาดภาคเช้าที่ สองหมื่นสี่พันแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า จุด ขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนค่ะบวกขึ้นไป แปดจุดหนึ่งแปด จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้แม้ว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะคะ แต่ว่ายังคงบวกได้ต่อหลังปรับขึ้นมาแล้วกว่า สี่สิบ จุดในช่วง สอง วันที่ผ่านมา ปิดภาคเช้าดัชนีแตะที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดศูนย์สอง จุด บวกขึ้นไป หกจุดสี่ศูนย์ จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่นค่ะ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย ล้านบาท ขณะที่ราคาน้ำมันนะคะดีดตัวขึ้น แต่ว่าภาพรวมยังอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล โดยราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ สิบสี่ เซนต์ ปิดตลาดที่ สี่สิบแปด เหรียญ เจ็ดสิบเก้า เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนเบรนท์ที่ตลาดลอนดอนลดลงไป สิบเก้า เซนต์ มาดูราคาทองคำในประเทศนะคะ วันนี้บวกขึ้นมาได้ ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทค่ะ